รัก มันมีแกถ้ามันมีแก๊งผู้ชายแบบมาชวนเขาเข้าแก๊งอ่ะ
อ๋อ
ใช่ ที่รักคิดว่าไง
ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่อะไร
เข้าหรอก
อะไรนะ คือว่าอะไรนะ
ยังไม่ต้องเข้า
อ้าวทำไมถึงยังไม่ให้เข้า
อยู่คนเดียวไปก่อนนะ
เขา ทำไมถึงอยากให้เขาอยู่คนเดียว
เพิ่งออกจากแก๊งมาจะเข้าแก๊งเลยเหรอ
อ๋อ มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้า ตัวเองอยากเข้าก็ เข้านะ
อ๋อถ้าเขาอยากเข้าก็เข้านะก็คือเข้าไปเลยอะไรเงี้ยใช่ปะ
ใช่นะครับ
ไม่คือถ้าเขาอยากเข้าก็ให้เขาเข้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับถ้าตัวเองอยากเข้าตัวเองก็เข้าเลยครับ
อืม งั้นเดี๋ยวเขาโทรตามเลยก็ได้ขึ้นคนเลย
แล้วแต่เลยครับ
เอามาแล้วแต่นี่คือแบบว่า <laughs> หมายความว่ายังไงว่าสำหรับผู้ชายเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนนะว่าในแก๊งไม่มีผู้หญิงเลยนะเขาจะมาเป็นผู้หญิงคนแรกของแก๊งนะ
ครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วหัวหน้าแก๊งก็เป็นคนที่เขาแอบกอดวันนั้นด้วยเป็นลูกค้า ไม่เป็นไรใช่ไหม
ลูกค้าอะไรเหรอ
ก็ที่เขากอดตอนนั้นแล้วติงโกรธเขาไง
อะไรนะ
ก็คนที่เขากอดวันนั้นแล้วติงโกรธเขาไงโกรธอ่ะ
กอดตอนไหน
ก็ตอนที่มันมีไอ้เพื่อนเวรตอนนั้นอยู่อ่ะ ตอนที่มันถ่ายรูปให้ที่รักดูอ่ะ
กูจะโดนฆ่าหมกน้ำไหมวะ
อ๋อก็คือจะเข้าแก๊งโจโน่ใช่ไหม
เปล่าไม่ใช่ มาจีบกัน
อยู่แก๊งเดียวกับโจโน่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ เขาคนละแก๊งกันมุ้ยดาว
อ้าว คนนั้นชื่อปิ่นโตไม่ใช่เหรอไม่ได้อยู่สแควร์เหรอ
ไม่ใช่ มั่วแหละ มันคนละแก๊งกันแล้วสแควร์มันสีน้ำมิ้น
ไม่ได้จะไปอยู่แก๊งสีอะไร
เอาไม่รู้ มันเป็นเสื้อลาย
เสื้อลายอะไรเหรอ
ก็เสื้อลายลายแหละ เดี๋ยวค่อยไปถามรายละเอียดก่อน
แต่คนที่เพื่อน รักเธอส่งรูปมาอยู่แก๊งสแควร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สแควร์อย่ามามั่วหลาย
อืม
เขารู้ว่ามีแฟนแล้วก็คงไม่อะไรแล้วหรอมั้งไม่มีอะไรหรอก ที่รัก ดูยังไง
หืม
ให้คำตอบหน่อย
คือจะไปเข้าแก๊งโอเคครับถ้าอยากเข้าก็เข้า
ทำไมต้องเสียงไอ้เต้าเป็นอย่างนั้นมา
หืม
ทำไมต้องเสียงไอ้เต้าเป็นอย่างนั้น
น้ำเสียงมันไม่ดีใช่ไหม
ใช่เป็นไร นัวแล้วค่ะ เป็นไร
ครับ กำลังคิดอะไรอยู่
คิดอะไรไหนว่ามาสิไหนเล่าให้เขาฟังนี่ที่รักคิดอะไรอยู่คะ
กำลังคิดอะไรอยู่ก็จริงแต่มันคิดไม่ออก
คิดถึงเขาหรือเปล่า
ใช่ครับคิดถึงก็คิดถึง
คิดถึงว่า
ก็คิดถึงเฟียงไง
เดี๋ยวน้ำเสียงไปเลย
น้ำเสียงเป็นอะไรหรอ ก็แค่ไม่โอเคนิดหน่อย
กูว่าไม่นิดนะเสียงขนาดนี้กูว่าไม่นิดนะ ตายกูตาย ตายกูตาย
เป็นไร
ก็ไม่โอเคไง
เอาไม่โอเคยังไงเล่าให้เขาฟัง ที่รักอย่ามาหลบหน้าหลบตา เอาพูด เป็นไรคะ ป้าเป็นไรคะ ไม่โอเคยังไงขอเหตุผล
คน เคยมาจีบไม่ใช่เหรอ
มันก็ไม่เชิงจีบมันอารมณ์เหมือนต้อเฉย
เหรอ
ๆอือฮึ
โอเคฮะ
หืม
หึ
โอเคฮะอะไร
ก็ตัวเองถามเขามาประมาณนี้ว่ามันไม่ใช่อารมณ์เหมือนจีบแค่ตอนเฉยๆ ก็
ก็
เขาก็ไม่เท่าไหร่ก็หายก็ได้ไม่โอเคโอเคก็ได้
<laughs>
จีน่า ทำไมมันงอนน่ารักจังวะ
แล้วอยากเข้าไหม
อยากครับ
โอเคครับถ้าอยากเข้าก็เข้า
อยากเข้าไปอยู่กับเธอมากกว่าครับ เขาไม่ไปไหนหรอกเขาอยู่กับต้าดีกว่า รู้ไหมครับ หืม หืม อยู่กับต้าดีกว่าครับไม่ไปครับ นะคะไม่ดาลิง ถ้าที่รักบอกว่าที่รักไม่โอเค ไม่โอเคที่เขาจะไปอยู่แก๊งที่คนคอยจีบเขาเขาว่าเขาน่าจะเข้าแก๊งไหนไม่ได้แล้วล่ะที่รัก จริง
ไม่คือเขาไม่อยากคิดแบบอย่างนั้นก็คือในเมื่อถ้าอยากจะเข้าแก๊งจริงนั้นจริงๆเธอก็เข้าไปได้
ๆไม่เอาครับ เดี๋ยวแฟนเขาไม่สบายใจ
นะครับถ้าถามว่าสบายใจมันไหมสบายใจไหมมันไม่สบายใจอยู่แล้วครับ
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่กับแฟนนี่แหละค่ะ อยู่กับที่รักเนี่ยแหละโอเคไหม โอเคไหมคะ
โอเคครับ
ที่รักครับ ที่รักดีกัน ดีกันนะ เอ้ยเขาแกล้งที่รักเล่นเนาะ อะ
หึ
เขาแกล้งเล่นเขาไม่ไปไหนหรอกครับ
เขาไม่ได้เป็นไรหรอกแค่ไม่โอเคเฉย
อ๋อ แล้วเธอโอเคไหมถามแค่นั้นแหละ แล้วเธอโอเคหรือเปล่า
ได้โอเคได้ไงอ่ะแฟนจะไปอยู่กับคนที่เคยจีบ
อ๋อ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 หนูวิ่งตูดบิดไปเลยอะ
ตาขาว
ใช่ครับ
อ่อยนะ ดีกันดีกัน
หึ
ดีกันได้เปล่า
ไม่ได้โกรธ
อ๋อ ไม่ได้โกรธแต่แค่ไม่โอเคครับใช่ไหม
ไม่โกรธแค่ไม่โอเค
หนา จริงเปล่า
ก็ลองคิดกลับกันดูดิ ถ้าเป็นแบบเนี้ยที่รักโอเคเปล่า
ไม่โอเคค่ะที่รักค่ะ
หึ
ไม่โอเคค่ะ แล้วที่รักโอเคไหม
ไม่โอเคครับไม่โอเค
อืมโอเค
ลมร้อน
ร้อนร้อน
ใช่ครับร้อนด้วยตอนนี้
เป็นไรร้อน
หึ
อากาศเหรออากาศร้อนเหรอ
หัวร้อนเนี่ย
ร้อนเรื่องอะไร
เข้าแก๊ง
โอ้โห หัวร้อนเรื่องเขาเข้าแก๊งเขาไม่ไปไหนหรอกค่ะที่รัก อืม ถ้าเขาไปเข้าแก๊งผู้ชายที่เคยจีบเขาพี่ควรไม่ฆ่าเขาตายเหรอที่รัก
อะไรนะ
ที่รักคิดว่าถ้าสมมติเขาไปเข้าแก๊งใดแก๊งหนึ่งแล้วมันเป็นแก๊งที่แบบว่าเคยจีบเขาอะที่รักไม่คิดหรอกว่าพี่ควรจะฆ่าเขาตายอะ ฮะ
อะไรก็รู้อยู่
แค่เขาคิดเขาก็ตายครึ่งตัวแล้วที่รักเอ้ย อามีจ๋าดีกันนะคะ
ดีกันครับดีกัน
หายก่อนยังถ้ายังไม่หายจะพาเข้าพุ่มแล้วนะ
อะไรนะครับ
จะดีกันไหม
เขาไม่ได้โกรธเขาไม่ได้งอนเขาดี
แต่ตัวเป็นไรตัวน้ำเสียงตัวไม่โอเคแล้วเดี๋ยวผมแต่ตัวหัวร้อน
ใช่ครับแต่ก็หาย
แต่ อืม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  อ่ะให้อุ้ม
หึ
อุ้ม โอ๊ยที่รักที่รักต่อยเขาทำไม ฮะ
หึ
ที่รักต่อยเขาทำไม
เส้นกระตุกครับ
ไม่มีอะไรในใจใช่ไหม
ไม่มีอะไรในใจ
อ๋อแค่ทีเดียวน่าจะไม่มีอะไรหรอกเนาะ เขาคงคิด่มากไปเองแหละ
ใช
ที่รักคงไม่ได้อยากจะทำอะไรเขาใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับเขาไม่ทำอะไรที่รักหรอก
เออเขี่ย ตบหัวกูดังออก ผมไม่อยากทำร้ายกูเพียวอย่าเชื่อ แล้วที่รักรักเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อที่รักไม่ที่รักหัวร้อนที่รักก็ไม่ทำร้ายร่างกายเขาหรอกใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ อะไรคือไม่ใช่ค่ะ
หึอ๋อไม่ทำไม่ทำครับไม่ทำ
อ๋อโอ๊ยโอ๊ยใจหายใจคว่ำหมดอ่ะ อืม จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อืมอืมดีกันนะ
ดี ดีครับ
แกล้งจนโดนงอนเลยกู
ก็บอกแล้วไม่ได้โกรธไม่ได้งอน
ไอ้ห่าแล้วเป็นไร
อืมแค่รู้สึกไม่โอเค
อ๋ออ๋อไม่เข้าค่ะ